รถน่าใช้ไซส์ผู้บริหารนะคะเราวันนี้อยู่กับเราอีกแล้วUmhomecar พาดูรถนะครับอยู่กับกันเช่นเคย และการพาทุกคนมาดูกับรถที่มันน่าใช้มากๆ ใช้งานดีใช้งานทนและก็ประหยัดนะครับกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Camry 2.0G นะครับ D4S CVT ปี 2019 นะฮะคันนี้เป็นสีบรอนซ์เลยนะครับมาดผู้บริหารมาเต็มนะฮะโอ้โหเป็นไงเป็นหน้านี้หน้าใหม่ล่าสุดแล้วนะครับแต่ยังไม่เนื้อเชนะพามาดูกันนะเป็นยังไงนะครับคันนี้ตัวเริ่มต้น 2.0G นะครับ ไฟหน้ามาเรียบร้อยแล้ว LED นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้หล่อๆเลยนะครับผม ก็สีนี้อาจจะดูแบบมีอายุนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้เขามานะ ถ้าสังเกตกันนะครับ ใครออกรถกันช่วงนี้นะฮะ จะออกเริ่มออกกลับมาออกสีนี้แล้วนะ cycle สีมันเริ่มกลับมาครับผม ตอนแรกขาวดำกลับมาเป็นสีบรอนซ์กลับมาเป็นขาวดำตอนนี้กลับมาเป็นบรอนซ์อีกแล้วการแนะนำนะ ใครไม่อยากตกเทรนด์ต้องออกรถสีบรอนซ์ตอนนี้นะครับผมล้อแม็กเป็นอลอยจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะฮะขอบ 16 นะครับผมแบบนี้นะ ก็ดีครับไม่ประหยัดไม่เอ้ยไม่ใช่ไม่เปลืองน้ำมันดีนะขอบ 16 เนาะไฟเรียบกระจกมีมาให้เรียบร้อยนะครับ มีตัว blind spot มาให้ด้วยนะฮะเรื่องมีความปลอดภัยบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับผมกุญแจเป็น keyless เรียบร้อยแอบดูภายในกันนิดนึงนี่ ตัวนี้ภายในไม่แก่นะ ภายในเป็นสีดำนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะนี่เบาะแล้วเบาะแบบว่านั่งสบายอ่ะเบาะเหมือน bucket seat หน่อยนึงอ่ะตัดลายไม้ปัดเสี้ยนแต่ไม่แก่นะแบบมันตัดมาแบบว่า มันไม่ใช่ลายไม้แบบ Camry เมื่อ 10 ปีที่แล้วทุกคนเข้าใจไหมพอมันเป็นลายนี้แล้วมันสวยนะครับผมและแน่นอนว่ารถผู้บริหารเราต้องดูข้างหลังด้วยทุกคนนี่นั่งสบายจัดๆนะครับกับ Camry นะฮะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผมมีม่านตรงนี้ให้ด้วยนะฮะนี่นะครับผมสำหรับผู้บริหารนะ อยากได้ความ privacy นะครับต้องปิดม่านนะครับผมม่านหลังมีเรียบร้อยครบนะครับผมและด้านหลังของเขานะฮะโอ้โหไฟท้ายโฉมนี้บอกเลยว่าหล่องามนะครับผมเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เรียบร้อยนะครับสัญลักษณ์แปะ Camry นะครับผมตัวนี้ 2.0G นะอย่างที่บอกไปนะฮะตูดเขามันจะไม่ใช่ตูดแบบเรียบตัดนะมันแอบเหินนิดนึงเหมือนเป็น ducktail นะครับในตัวนะ สวยงามมากคันนี้ การว่าไปลงแม็กสักชุดที่มันดูแบบพรีเมียมนะหล่อแน่นอน มาดูcockpit คนขับกันว่าเป็นยังไงนะครับ คือมันโดดเด่นที่คนนั่งก็จริงนะ แต่ต้องดูด้วยคนขับนะครับ เราออกรถไปใช้เองนะทุกคน มาการขออนุญาตลดเสียงแป๊บนึงนี่มาครับผม ก็พวงมาลัย multifunction อยู่แล้วนะครับ เป็น Camry แล้วเนาะฝั่งซ้ายก็เป็นคุพรมมีเดีย ฝั่งขวาก็เป็น cruise control นะครับผมมีปุ่มตรงนี้มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝาท้ายรถอยู่ตรงนี้หมดเลยไม่ต้องก้มแล้วนะเดี๋ยวนี้ทุกคนโอ้โหเป็นไงเลขไมล์เขาก็ใช้ได้พอประมาณเลยนะครับ159,000 โลนะครับผมตรงหน้ากรนี่ก็แบบว่าเป็น touch screen แล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อ Apple CarPlay ได้ ตรงนี้มีตัวชาร์จไร้สายนะครับ สามารถปิดเก็บได้อย่างนี้นะฮะเอากลับมาก็กดแค่นี้เองนี่วางแก้วได้ 2ตำแหน่งนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าแล้ว auto brake hold นะครับ เกียร์นี่มาปรับเป็น manual ได้ด้วยนะครับ นี่นี่นะฮะแหมสุดยอดจริง ๆ นะครับคันนี้นะ ตัว กระจกมองหลังก็เป็นตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะครับผมนี่ไฟต่างๆนะครับควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะ มีที่ใส่แว่นให้เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเป็นไง ครบองค์นะครับผมกับเจ้า Camry คันนี้นะฮะบอกเลยว่าราคานี้ย่อมเยาด้วยออกใหม่ปกตินี่เป็นล้านนะครับ Camry นะนี่ขนาดตัวเริ่มต้นนะ แต่วันนี้การไม่ขายครับเป็นล้านนะจับเจ้า Toyota Camry 2.0G D4S ปี 2019 คันนี้สีบรอนซ์แบบนี้ไมล์150,000อย่างที่บอกไปคันนี้ขายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นเอง 699,000 บาทผ่อนเดือนละ10,000 23,000แค่นั้นเองทุกคน ใครมีทุนทรัพย์นะครับรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปหรือมีคนกู้ร่วมนะ การแนะนำเลยคันนี้คุ้มค่ามากๆครับ ปีใหม่ด้วย 2019 ก็ถ้าใครชอบนะครับ ต้องรีบติดต่อมาเลยที่เบอร์โทร 065-514-0450 นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ @umhomecar มาดูรถที่ร้านเรานะครับสาขาเพิ่มสินยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย